นอนต่อ
ไหนมึงบอกว่ามึงเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่ไม่มีพ่อไม่มีแม่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงบอกกับเสี่ยอาคมมาอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
พี่น้ำค้างไม่ได้เสียสติไปนะพี่
ถึงจะเสียสติ
แม่จ๋า
ถึงจะวิกลจริต ถึงจะไม่ปกติ
จะไปไหว้แม่
กูไม่ให้ไหว้
จะไปไหว้แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าอยู่ไหนอะ
กูไม่ให้ อีกครั้ง
พี่อย่าทำน้ำค้างมันพี่
แม่คอย
พูดกับใคร แม่คอยอยู่นู่น
แม่คอยจ๋า แม่คอย
อีบ้า
แม่คอย แม่คอยหัวหยอกจังเลย แม่คอย แม่คอย
ดูสินะ
แม่จ๋า แม่คอย แม่คอย
ไม่ใช่แม่คล้อย อันนั้นไอ้ขุน
แม่คอยจ๋าแม่คอย แม่คอย
พี่
อีกครั้ง
พี่
ฟังคำกูรู้เรื่องไหมอีกครั้ง
พี่ พี่ฟังฉันนะ
มึงเป็นอะไรอ่ะ
พี่ฟังฉัน พี่พาแม่ไปวัด ทางนี้ฉันจะคุยน้ำค้างเอง ถือว่าชีวิตไอ้ขุน ที่มันดูแลแม่คล้อยแทนน้ำค้างมาตลอด ฉันขอแทนน้ำค้าง ฉันเชื่อความดี
ได้
แม่คอย
ความเป็นลูกผู้ชายพี่จะปล่อยน้ำค้างมันไป
แม่คอย
พี่จะตัดมันออกจากชีวิตก็ได้ แต่ถือว่าบ้านทุ่งเรไรบ้านนี้ความดีฉันไอ้ขุน ขอโทษแทนน้ำค้างเถอะนะพี่
แค้นต้องชำระ แต่มึงขอชีวิตอีกครั้งไว้
พี่พาแม่ไปก่อน
เห็นแก่คุณงามความดีของมึงไอ้ขุนชายบ้านนอกบ้านทุ่งลุยลาย มันก็เป็นไปตามกรรมของมันแล้วล่ะ กูฝากมันด้วยแล้วกัน
กูอยากกินก๋วยเตี๋ยว
ดูแลมันให้ดีๆดูแลเหมือนที่กูเคยดูแลมันตอนเป็นพี่ ยกหน้าที่ให้มึงก็แล้วกันไอ้ขุน
ฉันจะดูแลน้ำค้างเท่าชีวิตที่ฉันจะดูแลได้
น้ำซุปหอมมากกูหิวข้าว
รวน
จ๋า
มึงจะยังไงต่อ เขารักกันแล้ว เขาจะได้กันแล้ว แล้วมึงจะยังไงต่ออีควร
สงสัยฉันต้องกลับไปหาไอ้คนเลี้ยงไก่แล้วล่ะพี่
เหรอ ต้องไปแล้วเหรอมั้ง
หาคนเลี้ยงไก่กางเกงในที่เขาซื้อให้มึงใส่ซะก่อน
อ่ะขอให้มึง คนเลี้ยงหมู ขอให้มึงโชคดีได้กับคนเลี้ยงไก่ จากพี่นะพ่ออีควรเอ้ย ให้มันรักกัน
ไอ้คาม
ไป รอพี่ตรงนู้น
ไอ้คาม
สมควรหมูก็ขายหมดแล้วตอนนี้ไปขายไก่ในเล้าแล้วครับ
มึงจะทำอะไรมึงก็คิดดีๆนะเพื่อน ส่วนยายคอย
ตอนเนี้ย
พื้นอุ่น อ่ะ ถวายสังฆทานยัดที่กูสวดยัดยายคอยเลยไหม
เดี๋ยว มึงเรียกตอนเนี้ย เมื่อกี้มึงเรียกกูเพื่อนใช่ไหม
เออ
กูว่าตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
มึงไม่ใช่เพื่อนกูแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
มึงน่าจะเป็นพ่อกูแล้วล่ะ
ทำไม
ไปพี่ พี่พาแม่คอยไปก่อนพี่
แม่จ๋า
ยายคอย
ฉันจะพาศพแม่ ไปที่วัด
อย่าประคองอย่าประคองให้กูประคองเอง
กูเป็นลูก มึงส่งขึ้นมากูจะอุ้มแม่กู
กูเป็นสัปเหร่อวัดสันเฮ้ยอย่าแตะ อย่าแตะยายคอย ให้กูประคอง ให้กูประคอง
นี่แม่กูนะเนี่ย
กูประคองเองกูไป
แม่กู กูก็รักแม่กูเหมือนกัน
ไอเสื้อลาย
เข้าใจไหมกูก็รักแม่กูเหมือน
ไอเสื้อลายอยากอุ้ม
เน่เน่ครับ
กัน ทำไม
ดูปากนาชานะคะ
ทำไมเหรอ
มึงไม่ใช่คนดี
ก็แม่กูเนี่ย
เอ้ยยายคนก็ชอบนั่นน่ะ
แม่จ๋า
มึงพาศพแม่คอยไปบุรีรัมย์
ฮะ
ไปบ้านเกิดของอีกครั้ง
ไปทำไมอ่ะ
บ้านเขาอยู่นั่นไป
ประคองดีๆประคองดีๆประคองดีๆ
ไอชุดลายมึงคิดว่ามึงจะอุ้มยายคอยมึงไม่ดูสภาพตัวเอง
ยายคอย
ผีแม่กูตายไม่ธรรมดา
ทำไมอ่ะ
กูอุ้มไม่ไหวผีแม่กูฟูอ่ะ
ฮะ
ผีแม่กูฟู
ผี
ผีแม่กูบวม ตอนแรกกูนึกว่าแม่กูจะเบาๆทำไม
เกเร ดูปากนะชานะคะ
ดูว่า
มึงไม่ใช่คนดี ไปอุ้มแม่
อีกครั้งฟังกูนะ คำว่าแม่ เหนือฟ้า มหาสมุทร
อย่าเอานี้สะกิดตูดนางเอกดิ
คำว่าแม่สูงสุดฟ้า มหาศาล
ปีคอ
พระคุณแม่ สุดฟ้า สุดทาทาน
มึงจะเลิกสว่างใช่ไหมเนี่ย
พระคุณใดปาน พระคุณแม่ นั้นไม่มี แม่จ๋า ฉันจะพาแม่ไปวัด ไปที่วัดกันแม่
วัดไหนอ่ะ
ฉันจะพาแม่ไปจ้า
จ้ะช่วยประคองกูช่วย